สวัสดีครับเวอร์ซ่าไอทีนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม starseed asnia trigger นะครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวตัวละครใหม่นี้ครับก็คือน้องจอมโจร Aile กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันนะครับผมว่าน้องมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับน้องจอมโจร Aile นะครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นของ ยู อาร์ หนึ่ง นะครับก็ของยังไม่พอนะครับที่จะไป แอล อาร์ นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill ของน้องกันก่อนเนาะว่า เป็นยังไงนะครับ มานะครับเริ่มมาที่ skill ที่หนึ่งกันเนาะนะครับ skill แรกเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่เลเวลสามนะครับตรงนี้เนาะก็ถ้าเป็นเลเวลสี่เนี่ยจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับ พร้อมกับนะครับการโจมตีเนี่ยนะครับโจมตีแล้วก็มีการขโมย อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยจากศัตรูด้วยนะครับ หากเป้าหมายเนี่ยนะครับติดเอฟเฟกต์ Calling Card นะครับจะทำการขโมย อี พี เพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดศัตรูนะครับติดในเรื่องของ Calling Card นะครับยังทำการไล่นะครับ Charge Down แก่เป้าหมายนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ Charge Down เนี่ยมันสามารถที่จะซ้อนทับกันได้นะครับส่วนผลของเอฟเฟกต์นะครับก็คือเป็นการลดพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งศัตรูเนี่ยซ้อนทับเยอะเท่าไหร่นะครับพลังโจมตีศัตรูเนี่ยก็จะลดลงมากเท่านั้นนั่นเองเนาะ ในส่วนต่อมานะครับถ้าเป้าหมายติดเอฟเฟกต์ Calling Card นะครับจะทำการไล่เอฟเฟกต์นะครับ Confidence ให้กับตนเองซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับผลมันคือให้เพิ่ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ตรงนี้สามารถที่จะซ้อนทับกันได้นะครับก็ยิ่งเยอะน้องก็ยิ่ง damage รุนแรงนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยมี อี พี ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับจะทำการชาร์จ อี พี เพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ ปั่นป่วนอยู่นะนะครับ skill แรกเนี่ยขโมย อี พี นะครับแล้วก็ทำการ debuff ศัตรูด้วยนะครับพร้อมกับตัวเองเนี่ยได้ buff มาด้วยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนะ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับเลเวลสี่นะครับเป็นการ summon ของขวัญจอมโจรออกมานะครับแล้วก็จะหายนะครับหลังจากห้าวินาทีซึ่งผลของของขวัญจอมโจรเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการยั่วยุศัตรูนะครับทำให้ศัตรูมึนงงนะครับเมื่อตนเองตายนะครับแก่เมื่อตัวเองเนี่ยตายแก่ศัตรูในขอบเขตนะครับซึ่งนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการไล่อมตะด้วยนะถ้าเกิดน้องเนี่ยเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วจะทำการเนี่ยวาร์ปไปยังด้านหลังพรรคพวกที่อยู่ไกลที่สุดนะครับพร้อมกับมีในส่วนของอมตะเนาะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนเลือดของน้องนะครับซึ่งก็ skill เนี่ยเป็นเป็น skill ที่คอย support น้องนะครับทำให้น้องเนี่ยอ่าตายยากหน่อยนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็สำหรับ skill นี้มีในเรื่องของอันนี้เนาะสถานะโทสะกับมึนงงนะครับสำหรับการอ่า summon กล่องของขวัญมานั่นเองนะครับผมก็อันนี้เป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวด้วยเนาะนะครับเวลา summon มานะ และ skill passive นะครับ passive ติดตัวเนี่ยนะครับเมื่อเริ่มตอนต่อสู้นะครับจะทำการไล่ไคโตะต่อเนื่องนะครับหรือว่าไคโตะตัวเนี้ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าจอมโจรเนาะซึ่งเจ้าตัวของไคโตะหรือว่าจอมโจรเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตีทั่วไปแก่ศัตรูที่ติด เอฟเฟกต์ Calling Card นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคือไอเอฟเฟกต์ของ Calling Card เนี่ยมันคือสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับมันเป็นความเสียหายของไฟช็อตนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีแล้วก็มีการลด อี พี rate ของศัตรูด้วยนะครับก็เอฟเฟกต์ของ Calling Card เนี่ยมันจะเชื่อมโยงในหลายๆ skill ของน้องนั่นเองเนาะนะครับผมอ่ะเรามาต่อกันเนาะนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการชาร์จ อี พี เพิ่มเติมสองร้อยหน่วยด้วยนะเมื่ออยู่ในโหมดของการต่อสู้ผจญภัยนะครับซึ่งก็คือเป็นด่านเนื้อเรื่องที่เราถ่ายกันนี่แหละนะครับตรงนี้เนาะแล้วถ้าเกิดเนี่ยเพื่อนๆเราตั้ง Ultimate เนี่ยนะครับเป็น Awake เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำการไล่เจ้าตัวของ Calling Card นะครับกับศัตรูที่มี def สูงสุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น Blossom นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะทำการไล่ Calling Card นะครับแก่ศัตรูที่มี เอ ที เค สูงสุดแทนนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ Blossom เนี่ยในโหมดต่อสู้นะครับมันจะสร้างความเสียหาย ไม่ใช่สิมันจะไล่ Calling Card เพิ่มเติมแก่ศัตรูทั้งหมดถือว่าถ้าอยู่ในโหมดต่อสู้ก็แนะนำให้เป็น Blossom นะศัตรูมันจะได้แบบติด Calling Card กันแบบทั่วถึงนะครับผมเออ ในส่วนของ skill อี เอ็กซ์ หรือว่าเป็น skill ของ plugin เนาะ นะครับมาดูเลเวล อ่าเลเวลหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นการลดการต้านทาน damage ศัตรูนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะครับแก่ศัตรูที่ติด เอฟเฟกต์ Calling Card ถึงได้บอกไงว่า เอฟเฟกต์ Calling Card นี่คือมันมันเชื่อมต่อกันแบบ skill ของเราค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของ Awake เนาะถ้าเป็น Awake เนี่ยเมื่อเป้าหมายที่มี Calling Card ตายเนี่ยครับเขาจะมีโอกาสที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะทำให้ศัตรูที่มี def สูงสุดนะครับที่จะติดนะซึ่งสูงสุดหนึ่งครั้งนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วถ้าเกิดเป็น Blossom นะครับเมื่อเป้าหมายที่มี Calling Card เนี่ยตายนะครับมีโอกาสที่จะไล่ Calling Card สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่มี เอ ที เค สูงสุดนะครับตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า plugin ของน้องเนี่ยสำคัญค่อนข้างมากเลยนะครับเราลองมาดูในเรื่องของเลเวลสี่นะครับเลเวลสี่เนี่ย สังเกตดูนะว่า โอกาสเนี่ยมันหายไปแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันติดแน่ๆนะครับนี่ไง นะครับมันทำการไล่ Calling Card ต่อเนื่องสูงสุดสามครั้งเลยนะนะครับทำให้ศัตรูรอบๆเนี่ย นะครับติดไปเลยนะครับสามครั้งนะครับอืมแก่ที่มี def สูงสุดนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับเราไม่ต้องไปพึ่งโอกาสแล้วยังไงมันก็ติดเนาะตรงนี้นะครับพร้อมกับในเรื่องของการต้านทาน damage ด้วยนะครับก็จะเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ในการที่เราโจมตีบอสเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ อ่ะนะครับมาดูในเรื่องของ ultimate กันเนาะในเรื่อง ultimate เราตั้งเป็น awake นะครับอันแรกอัน awake ก็คือเป็นการ warp ไปด้านหลังของศัตรูที่มี def สูงสุดนะครับหรือว่าพลังป้องกันสูงสุดนั่นเอง แล้วก็ทำความเสียหาย สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเลเวลสองเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูเลเวลสี่ นะครับถ้าเลเวลสี่เนี่ยเป็น สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยนะครับจะเป็นการเจาะเกราะ หรือว่าเจาะ def หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ยังมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าศัตรูมี เอฟเฟกต์ Calling Card นะครับแล้วก็มีการสร้างความเสียหาย หกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนของ def ด้วยนะเมื่อเป้าหมายติด Calling Card นะครับก็เหมือนเป็นสองต่อนะครับตรงนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็น Blossom นะครับ Blossom จะเป็นการ warp ไปด้านหลังศัตรูพร้อมที่ summon ในเรื่องของไคโตะ Tick Box หรือคือเป็นการวางกล่องไปนั่นแหละนะครับวางกล่องไปแล้วก็หลังจากหนึ่งวิเนี่ยมันจะหายไปนะครับซึ่งเจ้าตัวของเบาะไอกล่องของไคโตะ Box เนี่ยนะครับคืออะไร ตัวนี้มันทำให้การยั่วยุศัตรูทั้งหมดเลยนะครับให้มาตีที่กล่องนะเออนะครับแล้วข้อดีคือเวลามันระเบิดนะครับ เนี่ยนะครับผมเมื่อไคโตะ Tick Box หายไปจะไล่เอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับศัตรูก็คือจะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หากศัตรูมี เอ ที เค สูงสุดเนี่ย จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วน เอ ที เค ของเป้าหมายซึ่งแสดงว่า เวลาเรายั่วยุนะครับศัตรูเข้าไปเนี่ยมันโดน damage แล้วยิ่งศัตรูที่มี เอ ที เค สูงที่สุดเนี่ยเขาจะโดน damage ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับทำให้พวกตัว damage ของศัตรูเนี่ยมันหายไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็ทำให้เราเล่นง่ายด้วยเนาะแล้วก็มีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเป้าหมายอยู่ในสถานะ calling card นะครับผมตรงนี้เนาะก็ถือว่าเหมือนเป็น damage หลายทบอยู่นะนะครับ ก็ปกติจะห้าร้อยห้าสิบอยู่แล้วใช่ปะถ้าเกิด ศัตรูมี เอ ที เค สูงสุดเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วถ้าเกิดมีในส่วนของ calling card ด้วยก็โดนอีก ห้าร้อยแปดสิบ ถือว่าเป็น อ่า skill ที่ค่อนข้างรุนแรงนะตรงนี้นะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะแล้วก็ทุกเกือบทุก skill เนาะเขาจะเชื่อมโยงกับ passive เลยเนาะอืมอันนี้เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเนาะตรงนี้เนาะ นะครับ สำหรับเพื่อนๆเรามาดูในเรื่องของเหรียญตากันบ้าง เหรียญตาที่ผมใช้ตอนนี้นะครับจะใส่เป็น speed ความเร็วในการโจมตีนะครับกับความเสียหาย ultimate นะครับอันนี้ผมเน้นแบบให้ตีไวเนาะนะครับเพื่อเก็บเกรด ultimate นะครับแล้วเวลา ultimate จะได้แรงๆนะครับซึ่ง ก็สำหรับใครอยากเล่นแบบสาย damage จ๋าๆนะครับก็ใช้เป็น เอ ที เค เนาะช่องแรกนะครับแล้วก็ช่องสองเนี่ยคือแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันแรงแบบไหนแรง ultimate หรือว่าแรงแบบ cri dam ถ้าแรงแบบ cri dam ก็ ต้องไปลุ้นกันที่คีเนาะว่า เราต้องนำคีเท่าไหร่มันถึงจะติดนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ผมก็เล่นเป็นสายนี้เนาะความเร็วโจมตีกับ ultimate นะครับ อันนี้ยังถือว่าไม่ค่อยสวยนะเป็น เอส อาร์ เองนะครับ ถ้าได้เป็นแบบ ยู อาร์ หรือ เอ็ม อาร์ เนี่ยจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวเราไปลองลุยในเรื่องของด่านผจญภัยกันนะครับ ว่าน้องจะมีประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ สำหรับในส่วนของด่านผจญภัยนะครับ ผมอยู่ในด่านที่ สิบเจ็ดขีดห้าสิบหก นะครับ ซึ่งน้องเนี่ยถามว่าถ้าจัดทีมแบบไหนดีนะครับ ซึ่งน้องมันไปได้หลาย ๆ ทีมนะครับ มันจะมีข้อแม้ในบางตัวละครที่เวลาน้องไปเนี่ยมันอาจจะไปขัด อย่างเช่นแพทริเซียนะครับผมถ้าน้องไปแพทริเซียเนี่ยแพทริเซียมันจะมีเรื่องของ passive เนาะที่ เวลามีตัวละครสายโจมตีระยะใกล้อย่างเงี้ยนะครับ ลงไปเนี่ยมันจะโดนลด damage เท่าไหร่นะ มันจะไม่ได้ effect damage อะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเกิดมาลงกับเฟจ้าแบบนี้นะครับ มันจะทำให้น้องเนี่ยไม่สามารถที่จะโจมตีติด critical ได้ เพราะว่าเฟจ้าเขามีอะไร เขามี skill ที่อ่า ทำให้พวกในทีมไม่สามารถตีติด critical ได้ แต่ว่า ถามว่าเล่นด้วยกันได้ไหมนะครับ ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฟจ้าแม่งเก่งเหลือเกินในด่านผจญภัยนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วเราในการจัดทีมนะครับค่อนข้างที่จะจัดได้หลากหลายแบบนะครับ อย่างเช่นประมาณนี้ก็ได้นะ อย่างที่ผมจัดอยู่นะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเล่น charge speed อี พี นะครับเร่งเกรดไวๆนะครับ แล้วก็จะมีแท้งสองตัวคอยแท้งนะครับ แล้วก็จะมีน้องเนี่ยที่คอยช่วยในการทำ damage คอยใช้ skill ในการยั่วยุอะไรต่างๆนะครับ ติด calling card อะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็มีเฟจ้าไว้ยิงแถวหลังนะครับ แล้วก็ส่วนน้องชาเล่เอาไว้ buff แถวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะจัดเป็นแท้งหนึ่งก็ได้นะ สำหรับการจัดเป็นแท้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกดูนะว่า จะใช้ตัวอะไรนะครับ ก็ต้องดู ในเรื่องของศัตรูด้วยนะครับว่าสีอะไร ถ้าอย่างนี้เนาะก็เป็นแอมบอเซียใช่ไหมเราอาจจะใช้เป็นนี่ครับไอทัสสีฟ้ามายืนแท้งชนะ bye bye เออชนะสบายๆนะครับ แล้วก็ส่วนในการจัดอีกตำแหน่งเนี่ย จะเล่นเป็น sup ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ลองเลือก sup มาดูนะครับ sup เนี่ยจะมีเลโฮนะครับที่ เราจะเอามา heal ก็ได้ แล้วก็ชุบชีวิตหรือว่าจะช่วยในเรื่องของการ damage ก็ได้ หรืออยากจะเล่นแบบ damage จะจ๋าไปเลยนะครับ buff damage จะจ๋าก็ ฮอโลนานะครับ แต่ว่าในการตำแหน่งต้องเอาลงมาประมาณนี้ก็จะให้ฮอโลนาเนี่ย buff น้องเฟจ้าเนาะอย่างที่รู้ไฟเฟจ้ามันเวลา skill ทีเนี่ยคือ skill หมู่ไง <laughs> ก็เลยต้องให้ buff น้องนะครับ แล้วก็เอาน้องอ่า จอมโจรเอลนะครับ ลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับผมอืม แล้วก็หรือว่า ยังไงดีนะครับ อยากเล่น อี พี ไวๆ ใส่ตัวนี้มา แต่ว่าในเรื่องของ buff ทีมมันไม่ได้ไงทุกคน เออ มันติดตรงนี้แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่ง buff ได้เหมือนกันนะครับ speed อี พี ไปเลย มีตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการ speed อี พี นะ ก็คือจะเป็นน้อง สายซุ่มยิงเหมือนกันนะครับ น้อง เลล่านะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
完了。
จัดไว้ประมาณนี้ก็ได้นะ อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเป็นเซตนี้ดูไหมนะครับผม ปกติผมจะเล่นเป็นแท้งสองไง อันนี้เราลองเล่นเซตนี้ดูนะ กลยุทธ์นะครับ ผู้ดูแลที่พักเนาะ ช่วยในเรื่อง เอช พี กับ Speed Recharge นะ สำหรับ trigger ความเร็วในการโจมตีนะครับ แล้วก็ตั้งค่าการต่อสู้เนาะ Ultimate จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับเฟจ้าก็จะเป็น Blossom เนาะ แล้วก็ชาเล่เป็น Awake เนาะ เพราะว่ายืนแถวเดียวกันกับตัว damage นะครับ แล้วก็แท้งน้องไอทัสนะครับ Blossom แล้วก็น้องอ่า น้องจอมโจรเอลนะครับ ก็ Blossom นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการดำ damage เนาะแต่เราไปโยนกล่องแล้วยั่วยุดูนะ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า <laughs> สำหรับน้องเลล่านะครับ ใช้เป็น ผมมันอ่านแล้วเนี่ย อืม ใช้เป็นในเรื่องของ ตัวนี้ดีกว่านะ Blossom ดีกว่า เผื่อจะได้ใบศัตรูด้วยแล้วก็ หัก def ของเขาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเรามาลองดูนะครับ คิดว่าไม่น่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ด่านนี้มันจะเป็นกิกกี้อยู่ <laughs> เรา auto ไปเลยเนาะ แต่เห็นไหมว่าไอ้ทัศผมตายไวมาก เพราะอะไร เพราะว่า
全艦隊砲
มันไหลเลือดมันไหลเป็นน้ำไม่รู้มันมันอ่อนขนาดนี้นะ
砲撃開始。
โอ้เป็นไงจบไปแล้ว ไวไหม
つまらん。
แทงจริงหรือเปล่า
こやつらの魚の餌にはならん。
ถ้า damage แน่นอนว่าด่านผจญภัยเนี่ย ถ้าเฟจ้าได้ ultimate เนี่ย เขาจะแรงแน่นอน เพราะว่าเขาตีหมู่ไง ใช่ปะล่ะ ตีหมู่มันเก็บได้แบบหลายฮิตอะนะครับ damage ก็เลยจะแรงนะ นี่ขนาดน้องแบบตีเดี่ยวนะ สี่แสนห้าสิบเอ้ย สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าสิบจะรั่ว อ่ะนะครับ ไปลองอีกด่านหนึ่ง ก็สำหรับด่านนี้เราใช้สองทีมเนาะนะครับ ทีมแรกเป็นเอาไอตัสไปแทงกับน้องคนนี้เนาะ แล้วก็ เน้นเฟจ้าจบแล้วกันนะครับ แล้วก็ สำหรับจะได้ออกลง ได้แสดงตัวนะครับ ก็จะเป็นน้อง น้องเฟียกับน้องไอ้นี่แล้วกันนะ อ่า น้องจอมโจรเอลนะครับ แต่มาตั้งค่านิดนึงนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ นะครับ ไปดูเว็บแรกกันนะว่าผ่านกันไหมนะ
どうじゃ、海を相手に。
戦ってるようじゃろ。
ยังอยู่นะ
開け、知識の門よ。全艦隊
เฟจ้าทีเดียวหมด
とわにこう来て。
ผมว่าแล้วว่าทีเดียวน่าจะหมด เกือบหมดเออ อีกทีนึง
艦隊じゅうななページ。
มานะครับทีมที่สอง น้องจอมโจรเอลของเรา ไปนะครับ ผนึกกำลังกับน้องเซียนะครับ แล้วก็เลโฮ เอ้ยน้อง วางกอง
今さら気づいても遅いんです。
ระเบิด ระเบิดย่างตุ้มระเบิดไปแล้ว
しててください。
อันนี้เซียเพื่อนนะยืมมา ยืมมาทุบ เพราะว่า damage ผมไม่พอ
勝利を魂をかけて安心して戦ってくださ
สับ สับตายหมดนะครับ เรียบร้อยนะ
い。やはり長く戦うのは
น่าจะเป็นน้องเซียของเพื่อนเราเนี่ย damage top เฮ้ย
先生からは相応の報酬を求めます。
อ้าว ทีมแรกก็จะเป็นเฟจ้า top เฮ้ย บ้านะ เฮ้ย damage น้อยกว่าอีกเหรอ แอล อาร์ ห้านะ เซียเนี่ย เจอโดนน้องจอมโจรเอลเราแซงไหมนะครับ <laughs> ยู อาร์ หนึ่ง แรงเกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวน้องจอมโจรเอลนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่มันมันเป็น top tier อยู่แล้วนะครับ ไปได้แบบหลายทีมมากๆนะครับ จะมีแค่บางตัวละครนะที่ไปแล้วมันจะไปขัด skill กันเนาะอย่างน้องแพทริเซียเนาะ แล้วก็กับน้องเฟจ้าแต่ว่าเฟจ้าก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าเฟจ้ามันแรงอยู่แล้วนะครับผมแค่ แค่ทำให้เพื่อนในทีมตีไม่ติดคีตีข้อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านี้ครับ สวัสดีครับ